มาแม่เห็นท้อง
ว่าอย่าห้องดังนะตีมันก็ปบบ่ละวะ
ไปไปแล้วไปไปแล้ว
เดี๋ยวมาลุ้นกันพี่น้องตอนนี้กินแล้ว อุ้ย ห้องเสียงดินท่วมๆท่วมๆอยู่เว้ย
ทุกอย่างไง
โอ้ปลาเข็งใหญ่ โอ้ ผู้ได้เถ่าก็ได้ตัวใหญ่เนาะทุกคน
พ่อเลยต้นภูเขา
ฮะ
ทุกคนดีใจ เจ้าปล่อยไอ้เกาเองด้วย
โอ้
อ๋อตีตัวใหญ่กูแม่มันได้นี่นะ
เอาตัวใหญ่เลยเนาะ ใหญ่สุดเลยพี่น้องในบ้านเฮานะ เฮิงๆสิเห็นเทื่อหนึ่งซะนี่
ฮะ ดึงบูดปลาหลด
เมื่อยซิดเอาปลาพี่น้องมาซิดเอาแมงดาบัดนี้
เป็นง่ายหนึ่ง เป็น
เห็นแล้วมันสิถึกป่ะ
มันกินได้นะ
แมงดา ไปทางไหนเลย
อยู่ในภูเขานั่น
พี่ ภูเขาอ้อมอ้อมอ้อมอยู่
จะล่มกูล่นจะชิล่มตัวกันแทนนะ
แต่ว่าไม่เอ็ม
หมานบ่หมานนะเบิ่งเอาพี่น้อง อดหัวซะก่อนดอกเหี่ยวอีก
มันเหี่ยว
ว้าจิตเวทเอาแมงดาก็ได้
ตัวแม่อีกได้อค่ะ
แม่มาติน
ใครพ่อจะเขาอยู่จ้ะ
ตัวแม่โอ้
โอ้ย
พ่อ ป้าบ้านเรา
สบายดีทุกคน
สบายดีพี่น้อง มื้อนี้มาซิดเบ็ดพี่น้องเมื่อวานเนี่ยมาตึกแฮบ่ได้ปลาพ่อโต
มันเพียงคำบ่มา
บ่ได้ด้วยเลขก็ต้องได้ด้วยกล
มันต้องหอดงามมันเลย
มันบ่ถึกแฮเฮาก็เอาเบ็ดมาซิดเอามื้อนี้พาทีมงานมาซิดเบ็ด นี่ทุกคน
คิดนี่ใช่ตุ้มต่ำตุ้มต่ำหยอกกันดู
<laughs> ว่าหน่อยจม ซิดเบ็ดมันต้องใส่ความเงียบแต่ว่าสาวขาวมากินมักซิดา ตั้งพุ่นน่ะสาวลอยกับสาวหลัดเอ้าเห็นแล้วนะมันก็ไปเบิดละป่า
มันบ่ได้เว้ย
ไปทุกคนมีอะไร
<laughs> มีไป เอา ห้องขับน้องมานี่ ทางล่างในแคนดี้สาวพรทำน้อย
มากันดิ
ปะ
เอาไปกินปลาได้
ทำน้อยเอาของมาใส่ด้วยทำหน่อยจังมัน
แต่กี่ไอ้อ้อยแล้วเราหมักกินนะ
ผู้ใดเอ่ยอ้อยลอยเมืองซนนะ
แล้วก็ไอเจดเนี่ยแล้วเนาะมากินได้ละหมัก กินมาวะ
มื้อนี้มาหล่นนำกันทุกคนอยู่น้องดอกจอก ชิดอยู่นี่ได้ประมาณ100กว่าโตแล้วเราก็จังสิออกไปชิดอยู่นา เลาะแถวนาบ่อนที่ว่าเราไปตึกแฮเมื่อวานนี่แหละทุกคน น้องนี่น่ะตึกแฮก็บ่ได้พี่น้องมันบ่มีบ่อนให้เอาแฮลง ได้แต่ป้อนเบ็ดลงน้ำปองอันดอกจอกแต่ว่าปลาเนี่ยก็พอมีอยู่ บ่ถึงขั้นว่าหลายแต่ว่าน้องหกแบบนี้นะพวกเอี้ยนพวกปลาดุกมักอยู่
ปลาหมี
เอารถสิบล้อมาดึงเอาเอียนเนาะ
แม่น
มันดึงเอาดอกจอกให้กู
บายบายดีใหม่ทุกคน
สบายดีไหม
บายดีใหม่
ข้ากับสบายดีไหมสบายดีทุกคน
โอ้สาวขาวโดเรมอน บอลอีกแล้วนี่น่ะบอลยังย่อยอยู่นะพื้นมัน
ได้ มันจะซื้อสากูซินไปไหนกูก็ลองไปซะ
เออ
ออกฮอนหน้าแหละทุกคน
เห็นเดี๋ยวไปหามันให้เลยเหรอ
ตอนนี้ก็จักยังเถียงกันมันยังงแงง
ขนาดจูไปนะกลัวซื้อหิวน้ำแล้วเนาะ
เถียงกันหย่อนกันแต่รถ
อีพ่อกับอีแม่เลี้ยงงัวคือเก่าพี่น้องอยู่นะ
มันเก่าเหมือนเดิม
เหมือนเก่าเหมือนเดิมอยู่หน้าพ่อเฒ่า
เพิ่มเติมคือ มาใหม่
มองเงี้ยหลาย ปลาตะเพียนหลาย
ผู้อื่นซิดน่ะได้เบิดเนาะซึ่งเฮาซิดน่ะมันโคกันเข่งๆอยู่ละปลามันเข้าไปนอนเบิด
เขาเอาอย่างเฮ็ดต่อสี่เดือนเนาะ
ห่วงอะไรงอมแต่เป็นอย่างเหยียบแขนไว้
<laughs> กายเหยียบมันของแข็งอยู่นี่ติ
ไว้
นอกจาก มีสิ่งอื่น
ปากกระป๋อมกา
ปลากระป๋องหมา
นี่แหละพี่น้องเลาะน้ำหอยน้ำห้อง บอนได้บอนบ่ได้ส่วนหลายมีแต่บอนบ่ได้
ตะกี้น้ำคุณเอาพี่เสด็จ
นี่มาซิดนี่ก่อนนี่
ตัวใหญ่อะไร
มาปะ
สีส้มข้างในปลาห่างใช่ไหม
แนมไปทางพุ่นเห็นแต่มาพี่น้องเอ้ย
ร้อยน้ำมันขุ่นเหรอ
อยู่ห้วย
ไอ้
มาลงไปกินน้ำ
ร้อยน้ำมันขุ่นเดี๋ยวคิด
บ่แม่นมาวัดแล้วก็บ่แม่นมาบ้าน
แต่ว่าเป็นมาขี้คร้านนอนตื่นสวย <laughs> จักสิไปทางใด มาทำหน่อยพาไปละบัด
อ่ะ
ได้อยู่หัวหน้า
ไปทิ้งหน่อยเดียว
โอ้โห ตัวเฮามา
ถ้าหลอกคนเขาเรียกไม่รู้
เอ้ยเฮามาเป็น 10
ผมไปทางผมก็ชิมฮะอันหัวกแล้วฮะ
โอ้มีเจ้าถิ่นแต่ว่านี่สบายดีสบายดี
เฮ้ยมาทายนะ
เจ้ากกเจ้าเรา
เขาก็เดี๋ยวว่างู
ส่วนเขามาก
ปลาเค็งมีปลาลิบปลาลิบเนี่ยเบิ่งมาหยาดเอาปลาเค็งก่อน
คุณทนดูให้ผม
บ่แล้วหาสิหยาดเอามึงนี่ ขอหยอกซื่อเด้อ อย่าปากได้อย่าปากเขากินเป็ดอยู่
เจ้า หวาย
เอามาแล้วเอามาแล้ว
เอามาเถินดวงหน่อย
สองหมากนะสามมวยนึง
เจ้าปลาแน่นอนเนาะ
มา
ยังบ่ได้ได้เลยนะ
เอา ดวงมันดวงอยู่กับตารถ
มันบินกู
เอาไอ้นี่นี่
โอเคไหนก็ถือมาของกิน
ไอ้ห้องผีเห็นบ่ห้องผี
อยู่กับตารถอ้ายบ่ได้จับเอา
อยู่ฝ่ายังไง
หนาวไปขางผมนะผม
ห้องผียังว่าหวย
ทีมปัวมันบ่อนผม
ไอ้ก็มัน
นั่ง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 ลงนั่งลงนั่งลงเออเขาต้องดัก
ฮะ ปลาตัวพวกใหญ่ว่าซั่น
งามงาม
ได้ตัวแรกพี่น้องเอ้ยได้อยู่วันนี้ตัวแรก
บริจอนก็
แต่ว่า
ปลาเค็งคือเก่าอีก
ร้อยนั่งนั่งลงนั่งลงเออ
บ่มีเหยื่อไอ้ก็เต้นยัวๆยัวๆอยู่
นี่
นั่งนั่งนั่งลงได้ครับ
ไอ้นั่นใส่
ใส่แล้วเอ้ยมี
นั่งลงดิ
บ่มันดึงไปดึงจนดึงเบ็ดไป
อาจารย์ประหลาด
ป้าจะดึงเบ็ดไปเบ็ดละร้อยขาด
ใช่ไหม
นี่ละหน่อยจนพละ
อาจารย์ประหลาดพากันมาเลยมิ
ป่ายัง ป้าทุกคนปลายังบ่จนเบ็ดซะน้อย
กับเจ้านั้น
เอ้า ปลายังลอยกินนะเบ็ดมันกินขาด
ขับอยู่คลิปเลย
ปลาคอบ่
มันดึงค่ะไปมันดึงกับ
คอย
เบิ่งค่ะเบิ่งเด็ดเด็ดกูเขาตีแล้วนะ
นั่น
ไปดูสมแก่
ไปแล้วก็มึง
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆ
ปอมมันก็ไปน้ำบ่
มันค่าในก๊กเขา
ปองมันทางมีปอมมัน
ลงไปหดงู ได้ไหม เห็นอยู่ก่อน
เห็น
เห็นแต่หมักเบ็ด
มัน
ป้าไปแล้วสินะ
ขี่ออกแหละ
มันไปแล้ว
เอ้า ก็ขอกินทีแล้วไปคือเรือแต่มาเบ็ด
มันกินมันเป็นจนขี่ออก
มันป้าไปแล้ว
มันดึงทื่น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 มันก็หลุดแล้วบัดนี้
ปลาตัวใหญ่เลยจ้ะ ติด200เบ็ดขาดทุกคน
โอ้ย เหยื่อปลาดุกเนาะหายไป
ชิมันแต่ช่วยมาก่อน
กำลังสิรวยความซวยกำลังเกิด
ก็คือ ก็คือกินเบียร์แหละ
กินเยอะแล้ว
ได้แต่หมากเบ็ดพี่น้องเอ้ยเช้าขาวนะพอแต่เรื่องกินเบียร์
ก็เพิ่ขาดพร้อมอีก
แหว่งเบิด
อันนั้นมันยังเดี๋ยวก็คมแหลมมันนะ
นะ
เป็นได้ปลาของอีหลอดเป็นเกี่ยวเขาเนาะ
ง่าย
จนกูอยากปลาจนปอด
ไปคือลงไปไก่แท้คันเบ็ดก็ยาวอยู่ ยากอีกแล้วพี่น้องสังเกตเบิ่งสาเหตุที่ว่าเฮ็ดให้ปลาบ่กิน สาวขาวเอาปลาในของไปจุ่มลงน้ำ แล้วบัดทีนี้หมู่มันมาหลิ้นนำ หมู่มันมาหลิ้นนำแล้วมันบอกกันว่าอย่าไปกินเด้อสู้เบ็ดนะ กินแล้วมันสิหอยปากขึ้น มันก็เลยย้านก็เลยบ่ถึกเบ็ดสรุปแล้วมื้อนี้นะได้อยู่6โตเนาะครับ ก็ยังบ่ได้เมื่อใดพี่น้องเฮายังสิไปเอาปลาใหญ่อยู่
มีกุ้งอยู่ตัวหนึ่งอะก็
เอื้อยเฮานำทางกุ้งน่ะแต่เมื่อวานนี่พุ่น ตั้งแต่เฮาไปตึกแหพุ่น
มันไข่เลยมันท้องปุ้งสิ
ไปปะ
อุ้ยเบ็ดไปหาบเบ็ด
ปะ ย้ายไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ยอย่าคือรถคายโอ่ง
นะคะโอ้มันไปเรื่อยๆบ่ได้หยุดใจ
ไปเรื่อยๆคือรถคายโอ่ง
ตอนนี้ฉันถือ
ไข่โอ่งเต้นคุมมันบ่หนักบ่หนักก็
<laughs> เออคอยครับแม่เนาะ สาวขาวบ่มีเบ็ดพี่น้องเอ้ย บ่พอกัน
จะหนาเห็ดไหม
ตอนนั้นเฮาเฮ็ดไปใส่ไปซิดกับสาวพรกับหำน้อยกับแคนดี้กับบ่แอก กับเฮาเองนั่นแหละพี่น้อง
ก็บ่อยู่แต่นั้น
แต่ว่าสาวพรมื้อนี้บ่ได้เอาเบ็ดมา ก็เลยเบ็ดบ่พอกัน นี่แหละพี่น้องเลาะ นำหน้าเขาเจ้า ดำก่อนดำแต่หัวปีผู้ใดที่ว่า ได้เบิ่งคลิปเฮาตอนช่วงเดือนหาพี่น้อง ช่วงนั้นเฮามาดำนาซอยเขาเจ้าอยู่ให้แต่ทางเทิงพุ่น แต่ ดนๆแล้ว ดำก่อนหมู่เบิดบ้านพี่น้องก็เลย กอขาวซ้ำขาเสาลอย กอบักใหญ่ๆหนึ่ง
ไงกลัว
<laughs> แต่ว่าเขาไปทางในก็บ่ใหญ่หรอกพี่น้องใหญ่แต่กอทางแคมคัน และที่สำคัญก็คือมันมานไปแล้วเขานะ
อยู่ในน้ำ
คันแม่นในโฆษณากับพี่สันท้องสันก็ท้องห้องกันยั่วก็เขา
จากแม่นไผเป็นพ่อของลูก
จะแม่นไผเป็นพ่อของลูกบ่ นี่ลอยปลาเค็งลอย บ่อนในนี้ ถ้ามันบ่กินเบ็ดก็แสดงว่ามันรังเกียจเฮา
ก็ว่าเขาบ่ ลงไปเลยพามือตบกกหู
อย่าให้ขึ้นมาเทิงเด้อเนาะค่ะเนาะอย่าลุ่มนะลินโตก็ดอกเพื่อสิกินเบ็ด
เอามือเห็นได้เป็นลงหมอใหญ่อีก
คันเอาเมื่อนี้ สิอัน เจียดอะไรขาวสิเฮ็ดความอบอุ่นให้มันเนาะจากที่ว่ามันลงน้ำมันหนาว สิเอาไปค้างไฟให้มันอบอุ่น
ค้างไว้แล้วก็กิน
ได้บ่มี ก็เดี๋ยวว่าเสียงเขาได้ปลา
มันไปบ่ มันเสียงอาโกงเลย
เอาไปไม่ทำไมก็จมมาเลย ไม่ตาย
นี่แหละพี่น้อง มันบอนมันได้กระทิมใส่ แบบว่าง่ายๆก็เฮาเค้นให้ฮอตบอนหั้นนะ ช่วงนี้นะช่วงเอาใจแต่ว่าคันก่อเบ็ดขึ้นมาแล้วก็ ลองเบิ่ง
ไปตัวไผมัน
<laughs> จักไผสิเอาใจไผบ่
แล้วก็ เดี๋ยวมันไหนก็
<laughs> แต่ว่าช่วงอยู่ในน้ำนี่นะต้องได้เอาใจมัน
อันนี้นะเกลือไก่
โพมบ่ครับ
ผมหลังหนา
ช่วงนี้นะเอาใจปลาเป็นพิเศษพี่น้อง ปะ
นี่แล้วนี่
เลาะไปเรื่อยๆคือรถขายโอ่งนั่นแหละ
หูแล้วหูแล้ว หูแล้วหูแล้ว
ที่พ่อกับอีแม่เลี้ยงงัวใกล้ๆเนี่ยพี่น้อง
ไม่ใช่แล้วแล้วคิดประเด็นเราไปก็
ปะไปสิปลานิลโอ้แคนดี้ได้ปลาตัวใหญ่อีหลี
แล้วก็ ยัง
ใหญ่เกิน
บ่อย
<laughs> ปลาเค็งหน่อยเอาไปเกาะเสเบ็ดปลาเครื่องอยู่เซ เลาะไปเรื่อยๆพี่น้องทำน้อยก็ได้
ก็คิด
อ่ะก็
<laughs>
แต่ก็ตุกเต็งมันรู้เต็งมันจะเถื่อ
สมกับโตตัวเองหั่นแหละเนาะ ซื้อก็ซื้อหำน้อยก็ได้ตัวน้อย
กันชื่อครับ
ถ้าซื้อหำใหญ่ก็หำน้อยคือเก่า โอ้ปลาเข็งใหญ่ โอ้ ผู้ได้เฒ่าก็ได้ตัวใหญ่เนาะทุกคน
พ่อเลยต้นภูเขา
ฮะ
เป็นทุกคนดีใจ เจ้าปล่อยไอ้เกาเองด้วยครับ
โอ้โห
ที่ตัวใหญ่กูแม่มันได้นี่นะ
เอาตัวใหญ่เลยเนาะ ใหญ่สุดเลยพี่น้องในบ้านเฮานะ เฮิงๆสิเห็นเทื่อหนึ่งซะนี่
ฮะ ดึงบูดปลาหลด
ยิ่งกว่าฉันไต่ท้องอีก
อ๋อเถอะ เอาขาวปดขาวปด
เป็นท้องห้าวได้ละวันนี้เนาะ
โอ้ยตัวเป็นผู้เก็บเลย
พูดอีปอง หาเอามาดูเบ็ดนะพีดหายตุ้ยคิดกัน เอามา
ของเพิ่นเอาไปถิ่มลงโศกไปเบ็ด
มันจะดวงอยู่
ช่วงนี้ช่วงปลากำลังกินพี่น้องเบ็ดนะญาติกันตะพือตะพือ คือมื้อนั้นน่ะ
ใครก็อยากได้ใครก็อยากได้
คือ
เจ้าบอนนะมีเบ็ดเข้าไป
มีเบ็ดก็บ่เอามาผู้นี้นะได้พี่น้องมื้อน่ะไปกับสาวพรกับสาวลอย
ปากเลย
ไปแล้วซิดนั่นได้ก็บ่ได้ซิดนั่นได้ก็บ่ได้สาวพรกับสาวลอยน่ะบ่ถือเบ็ดนะให้เฮาถือผู้เดียวนะสามลำเบ็ดนะ คือมื้อนี้น่ะญาติกัน
ไม่จะตัว
มีราคาขึ้นมาทันทีซุเพิ่นไปซื้อหมากลำไยเด้มื้อนั้น
บ่เลย เอาก็ปอมเป็น
ถ้ามันจะกินก็ตรงนั้น
กิน
เป็นคือ FC ว่าเนาะแบบอันถ้าเขามันใหญ่เนาะมีเนาะหรือว่าเขามันแก่แล้วนะพวกปลาพวกกบมันก็ตัวใหญ่ เดี๋ยว
ใหญ่มาน้ำกัน
มันแล้วปล่อยลงเลยกิน
สิเอาขึ้นมาให้เบิ่งอีกพี่น้อง
เขาเอ่ยว่าเติบโตมาด้วยกัน
หลดก็คืนนี้แล้ว คืนนี้แล้ว
<laughs> เติบโตเราจะเติบโตไปด้วยกัน
ปล่อยลงเลยกินลงเลยกิน อ้าวนี่มันด่วนมันด่วน
มันตัว
ปลาลายตัวนั่นนี่
ปลาสวบ
ระวังดวงคุณหลุดได้เลย
มันแดดมันคือชื่อ
ปลาขาวปุกมี
อันนี้นี่
เด่น
ได้จะได้นอน
ได้สิได้นอนซะเนาะ ขี้โฉบเดี๋ยว ว่าแต่ป้อนลงโศบกลับเลย
ไป หาน้องไหม
ปลาแมนเห็นท้อง
โอ้ยอย่าห้องดังแล้วตีมันก็ปบบ่ละวะ
ไปไปแล้วไปไปแล้ว ไอ้มี
<laughs>
อุ้ยตัวว่าง่ายเนี่ยให้รูดเวทค่ะ
เห็นท้องบ่
ฮะ หมากตัวท้อง เอ้ยบอกไปว่าเราบ้านสปาน
บ่ไปดอก ไปก็วนเวียนแถวนั้นมันนี่แหละ
ปลอมไปทางที่ค่ะ
ตื่นมันรูดมาเลย
จักเสียแต่ใดมันเจาะก็ดอก
เห็นของข้าวเนี่ย
ตกใจ
ไปแล้วเกาะปากมันจนแหว่ง เกาะปากมันจนแหว่งเฮาบ่อยู่กัน
ที่ยังคันปลาใหญ่กินแล้วปลาซีนะมันมาแล้วใหญ่
มาอีกโตแล้วพี่น้องปลาเค็งใหญ่ ว่าหำหน่อยได้
เบื่อให้มันหล่น คิดไหมไอ้เกาะมันนะ มันเป็นหูนะ
เป็นหูบ่
อ่ะ
แต่ว่า
เออ
มันปักบ่ค่ะแต่ว่าเหยื่อเบิดแล้วพี่น้อง
เดี๋ยวระวังนะมันเป็นหูหัวเขาคิดนะ
เหยื่อเบิดเพาะขวนเพาะไม้งามยามขวนบิน
เนี่ยรุดซ้ำหน่อย
ใช่มัน
แต่น่ะอัดเปิดอะไรเป็นนี่
ฮะ ตีแล้วนะ
ไอ้ย้อนบ่มีปลอม
ใช่ก็ ถนอมเหยื่อบ่เหยื่ออันเก่าซิดได้ 2-3 ตัว เสียงต่ำคูณสนั่นพี่น้องสาวพรกับเอื้อยผู้ โกละพัง
ไปยิง เดือใจแห้งแบบปลาร้าย
แผนกหาเหยื่อบ่
บ่มี
เหลือใจแห้งแบบอันช่วงมีปลาเพิ่นบ่มีเหยื่อ
เดี๋ยวสิคิด
กินบ่หำเอาลงนี่ เอาลงน้ำก็บ่กินแล้วตัวสิเอาเบิดเลย
เขาจะใส่เบ็ดนะ
เลาะไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย
เออไอ้ก็เออ
อ้อมไปเรื่อยๆน้ำปักบ่
ไอ้ก็น้ำ ไอ้ก็มันปักนะ
ใช่ เขาน้อยเดียวนึง
ก็แสบอะดิ
เจ็บเติบได้ครับมันเขาฮอต เงี่ยงมันนะมันถอดบ่ออก
มันเกาะไปเลยเว้ย เกาะสีนหออกมานำ ขาพันถึง พันออกแต่ขามักเบ็ดเลย
ยามแมลงพี่น้องเอ้ยยามค่ำๆวิวยามแมลงงามพี่น้องเอ้ยทงไร่ทงนา
ทางตะเวนให้งาม
ทางตะเวนก็งามอีพ่ออีแม่เอางัวเมื่อแล้ว ลูกบ่ได้เลี้ยงซอยพี่น้องมื้อนี้ คาซิดเบ็ด
หาแนวกิน
<laughs> หาแนวกินแลง คันได้หลายโตก็สิพอกินอยู่ดอก
ออกตลาดก็จะมันจะกล้าซื้อยังเห็นโควิด
ย้านโควิด ช่วงนี้ก็โควิดระบาดพี่น้องอยู่สะหวันนะเขตก็ติดหลายคน อยู่ตัวเมืองสะหวันนะเขาเจ้าสั่งล็อกดาวน์เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าอยู่บ้านเรายังบ่ทันได้ล็อกดาวน์ แต่ว่าอยู่ตัวเมือง นครไกรสรพรหมวิหารเขาเจ้า ล็อกดาวน์เรียบร้อย สาขาว่าล็อกดาวน์แต่บ่ได้ล็อกใจ อินบ็อกซ์มาได้ว่ะ
โกย
ได้อีกแล้วอีกแล้ว
เอ้าคำน้อยคือได้วะ
สามตัวนี่เหรอ
สามโตเลยเหยื่ออันเก่านะ
สีตัวนี้
สี่ตัวนี่เหรอ
โพดอีหลีบ่คำน้อยในมานอีหลี
ตัวทอ
โอ้ยมาเกาะมือเขาอีกเลย
ตัวทออย่างนี้
เดี๋ยวเกาะไปด้วยกันไปหนึ่ง
เอาไปทอดนี่
กินแต่ของทอดของมัน
เสียงทับมาคูณสนั่นอยู่ ทับใส่กับไว้บ่ <laughs> สลอยนะเมื่อเอาเบ็ดใหม่เลยพี่น้อง
ไม่เอาปลอม
<laughs> เมื่อเอาป้อมเบ็ด
อยู่น้ำพอ
แผนกเสบียงมาแล้วพี่น้อง แผนกเสบียง สาวหลัดกับสาว พญาพร สาวจรพร
ดวงคุณ มันบ่มีดวงมันบ่กิน
ผู้ลังคนก็จนเมื่อเอาเบ็ดใหม่
มันแดด
ป้าพี่น้องได้อีกแล้ว ตัวนี้นะกะห้าม
เนี่ยเจอ
เกือบว่าใหญ่ พอดีปิ้งมันเลยพี่น้องสำนี้นะ
มีแต่ตัวสองตัวตัวใหญ่เขาเลยตัวหนึ่งตัวใหญ่
ใกล้สิฮอดยาม
โอ้ยบ่เสียงปักกันติ
ข้าวใหม่ปลามันแล้วพี่น้องแต่ว่าสาขาวนี่ตากแดดได้ขาวได้คือเก่า
ผิวมันชมพู
ผิวเนาะอันถึกแดดนะอมชมพูแล้ว เป็นแผนกเก็บกู้
คุย
ปลา หมอนี่นะพี่น้อง
อ่ะ เข้าไปในกรอบ
เบิ่งเอาพี่น้องของบอกแคนดี้เพิ่นน่ะถึกปลาซิว
อุ้ยนี่
เอ้าสลอยก็ถึกปลา
ตกชอบ
โต้ย
ตาจนสวดออก
ตาจนสวดออกบ่ได้เกาะปากซ้ำ เกาะกระโตมันตัวน้อยพี่น้อง แต่ว่าซีดเบสขึ้นนะคือสิแม่นมันเกาะแบบพอดีจุ๊บ เดี๋ยวมาลุ้นกันพี่น้องตอนนี้กินแล้ว อู้ย ห้องเสียงดินท่วมๆท่วมๆอยู่เว้ย
ทุกอย่างไง เจ้าก็กินเหลือกอะไรก่อนว่าเราจะบรุษ
ปลาตับใจใส่พุงมันพอดี
ตกใจ
เออมันก็
ตอนแรกคิดว่าปลาตะเพียนพี่น้องเสียงอันมันดินกินอันพวกตั๊กแตนอยู่น้ำต้นเขา
เออ
เมื่อไงปวดเอง กำนั่นเนี่ยรถ จังบดิน
ปลาเค็งหน่อย
ได้อีกแล้วพี่น้องตัวใหญ่
ฉันจะบ่เห็นหมากมัน
มันกินเหลือกใช่ไหมคะ
<laughs> งัดออกรถออกง่ายๆแล้ว
แต่บอกกินเหลือกแล้วมันรุดหน่อยกันนะ
ดึงนั่นขาด งัดออก <laughs> เดี๋ยวพวกเด็กตัวน้อย วัน ปลดแล้วไปถิ่มลงน้ำ เจ้าขาวถิ่มลงน้ำแล้วพี่น้อง ปักมือบ่
เกิดจนออกเลย
บัดนี้อาชีพดเองบัดนี้
นี่
ได้อีกแล้วพี่น้องบ่าวหน่อยนะถึกปลาตะเพียน โอ้ได้ขาวตัวนี้ขาวบุปักมือนี่
ผู้กลางผู้ ขอดู
ตัวนี้บุปักมือแน่นอนตัวนี้
หักดิดแฮง
เนี่ยเขาดวงไว้ปะ
มันก็ม่วนอยู่เลยพี่น้องซีนอันนี้นะ
ไร
<laughs> อย่าคือบ่ได้แดดนี่
บ่แซงเอามาเกาะหูดังกันเด้อ
อย่าคือบ่ได้แดด
ม่วน
รุ่นอีกพี่น้อง
กูบอกแล้วหน่อยยังอ่อนด้วย
ก่อนสิเมื่อทุกคนเบิ่ง
เดี๋ยวไปจะมาเห็นกันไหม
ของ
ปลดเองหรอก
สาวลอยกับปลาขาวปุกของเฮากับปลาขาวปุก
เอาปลาเค็ง
ซื้อมัน ของบ่าวหน่อยปลาเค็ง บ่ได้ยอมปลดเองอีกเด้
คิงเนาะ กูปลดเป็นอยู่อุ้ย
เป็น
ทุกคน หางแดงนี่นะคักขนาด ปลดสากมึงปลดเป็นอยู่ <laughs> ใครแต่ก็บอกให้ปลดเอง
เขา
ข้าวมันเลยเสีย
สลอยกับปลาขาวปุก
เนี่ย
งามอะไรปะ
เก็บด้วยเหรอ สะพาน อำนาจกับปลาตะเพียนแล้วมิ
เขามาลำลังแล้วเขาอย่างกินเจอนี่
ใช้กระปุกอะไรนี่
เบาหน่อยเดี๋ยวปลาตะเพียนนี่แหละพี่น้อง
คิดดิ
อ่ะสะพอน
ดึกเบ็ดลงไปหาไอ้เกาะปลากำลังตอนนี้เลย เอ้ยเย็ดเย็ด
มาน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 กำลังซีเมื่อพี่น้อง
อู
โอ้ย้
ย
ถึก
ใช้หมากอะไรนะ
อ้ามันของกันนั่นนั่น
ฮะ
หยุด
อันกลับนะแป๊บหนึ่งเด้อเดี๋ยวให้
คอยกันเอามาคอยเอามา คอยเอามาเอามาพร้อมกันเอามาพร้อมกัน
บ่ของดอก
บอกของ
นะครับ
หยุดไอ้เกาะลงก่อนไอ้เกาะนะ
นี่ข้างนี้ ตรงข้างนี้
เห็นเลย อ้าวปลาดึงมา หรือมึงดึง คุณเหรอดึง โอ้มองเดียวยังบ่เมื่ออยู่
มองเดียวนี่ยังบ่เบิดแต่ว่ายังบ่เมื่อย
โอ้มองเดียวยังบ่เมื่ออยู่
เอ้ากระเทินเลยใส่ให้นะตัวหนึ่งก่อนสิเมื่อ ดีเฮ็ดนั่นน่ะมีปลาตัวใหญ่น่ะมันตื่นน่ะ น้ำเพื่อนนวมๆเฮ้ยมันมาแล้วล่ะ ปลาตะเพียนหั่นแล้ว
ใครก็ได้เสียดวงนะคะ
มา
ปลาใส่เป็นไส้
ใช้วงเบ็ดกันนะ
ไผบ่มีเบ็ดกันนั่นนี่แล้วอ่ะ
เฮาสิลู
เอาจะรู้
กะลู
อะไร
ปอพี่น้อง สลอยถึงอีกแล้วพี่น้อง
อู้กินเลิกอะไร
เออเออกัน
แหละมาเลย
โอ้แสดงว่าได้ใหญ่กว่าหมู่เลยนะมือนี้ บ่ยากพี่น้องเดี๋ยวสักเขาปล่อยเอง
เอาบุญเอาบุญผู้เดียว โอ้ยอย่าเอามากอมือให้ได้
อุ้ยก็ ปลาหลับปลาเค็งมันเอาหัวขึ้นมา
สิเมื่อกับบ่พอสิได้เมื่อพี่น้องเอ้ยมันแบบมันยั่ว
ม่วน
เยอะบ่
ยั่วตายั่วใจอยู่
เป็นไง เห็นว่าจะว่าเบ็ดมันขาด เห็นเห็ดเตรียมเตรียมอยู่
ข้าวปุกพี่น้อง
ไปยัง
เขา
ข้าว
ข้าวปุก
ปลาเฮาดิ
สลัด สลัดนิ่งดนแล้วพี่น้อง
เป็นไงเนี่ย
นี่คือมัน
บูเปลี่ยนก็ได้เดี๋ยวมันเป็น เราเป็นเขา
สวบอีกแล้วพี่น้องสวบอีกแล้ว
อาจจะเตรียมเอ้ย
โอ้ย หลุดปุดเลย <laughs> สาวขาวน่ะปลาจะเตียน สงสัยมีผู้บ่าวอยู่หุ่นนี่พี่น้อง
เอา
ชอบกลับรถค่ะ
เอาปลอมขึ้นอีกบ่ไอ้ก็
ลงเลย พอดีแล้ว นะสวบอีกแล้ว อุ้ยได้แล้วพี่น้องวันนี้
ปลาเค็
ปลาเค็ง
ตัวเก่า
งไง
มาให้เขาปล่อยอีกบ่
สาวขาวสิบ่ปล่อยอีกบ่พี่น้อง
เดี๋ยวให้หลุดก่อน
พี่มาพี่มาพี่จะหน่อยสิปล่อย
เดี๋ยวไป
<laughs> ป้าเถอะพี่น้องบ่ฮู้ว่ามื้อหน้ามาซิดสิได้คือมื้อนี้หรือบ่ <laughs> แต่ว่ามื้อนี้นะสาวพรบ่ได้เตรียมเบ็ดมานำ
ฉันเราถือมานะเว้ยเฮาน่ะบ่ได้จักโต
มานพี่น้องเป็นนำครับทีมงานเฮานี่บ่คือมาน
เดี๋ยวเดี๋ยวใครมันของก่อน
เอาพาได้
ใครเบิ่งของกันทุกคน ตอนนี้ก็5 โมงกว่าๆแล้วสิฮอด6 โมงแลงแล้ว ป้าพี่น้อง
ใจก็
หลายๆเลยพี่น้องแต่ว่าคลองนะเบิ่งความใหญ่ <laughs> ใหญ่กว่าหัว
ใหญ่กว่าโตเขา
ใหญ่กว่าหัวสาวขาวอีก
ไอ้น้อยไอ้ลายกับเบิ่งเอาของตาแตกครับ
ของตาแตกบ่สองสอด เอ้ากูบ่มีเบ็ดคันอยากซิด ปาดบ่เอา
เห็นหน้าตาแบบรู้ๆเลย
เดี๋ยวมื้อนี้ก็สิขอปิดคลิปก่อนทุกคนขอบใจทุกคนที่ว่าเข้ามาเบิ่งคลิปซิดเบ็ดเด้อ จั่งใด
บ๊ายบายก่อน
ก็ขอให้พี่น้องทุกคนจงปลอดภัยจากโรคโควิด-19 เบิดสุผู้สุคนเอ้าได้ปลาเค็งใหญ่อีกแล้ว
แรก ปลดแล้วแล้วมาเกาะหูดังกันปลดเมื่อกี้
มาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยขอให้ทุกคน
ไม่อะไรด้วย
เบิ่งคลิปเฮามันมาเด้อทุกคนร่ำรวยร่ำรวยเบิดสุผู้สุ
ตัวสุดท้ายตัวสุดท้าย
เอ้ย
คน สำหรับคลิปนี้ก็
แล้วก็ปล่อยลงน้ำอีก
สิขอลาไปก่อนทุกคน เมื่อยซิดเอาปลาพี่น้องมาซิดเอาแมงดาบัดนี้
เป็นง่ายหนึ่ง เป็น
เห็นแล้วมันสิถึกปะ
มันกินได้นะ
คิดเอาหน่อย
แมงดา ไปทางใดเลย
อยู่ในภูเขานั่น
พี่ กูเขาอ้อมอ้อมอ้อมอยู่
จะล่มกูล่นนะฉันสิล่มตกกันแท้นะ
แต่อันนี้ไม่เอ็ม
หมานบ่หมานนะเบิ่งเอาพี่น้อง อดหัวซะก่อนดอกเหี่ยวอีก
อ้ามันเหี่ยว
ป๊า
ตัวแม่อีกได้อค่ะ
ดชิดเบ็ดเอาแมงดาก็ได้
แม่มาตื่น
ไข่เออพอจะเขา
ตัวแม่โอ้
โอ
อยู่จ้ะ
้
ยพอ
ย
ขอลองดู
พอมันมีอยู่จังสลอยปะ
อุ้ยเหี่ยว
คือเหี่ยวดุแท้บ่
อิหยังวะชิดเบ็ดถือคนแมงดา
มานเด้มือเพิ่นมา
ไม่ใช่คนในป่า
มือมานกับมานโผดมานเหลือพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวจะเบิ่งแมงดา ตัวแม่บ่หอมแล้วกันตัวแม่ เหี่ยวว่าเด้ เออเหี่ยวเบิดละ เออเราจะจากสวยมาตรงเหี่ยวมันเสียนะ
ไปกลับบัดนี้ บ่ซิดอีกแล้วยังสิได้เต่า แบ่งกันแล้วพี่น้อง
ถ้าแทงจะขึ้นมาบริษัทบริบอกกันเกิดนี้ก็
แมงดาก็จะครบพวก
แบ่งสามพูดสลอยบ่คำน้อยสาวขาวนะสามคนพี่น้องแต่ว่าอยู่เฮือนเดียวกันเราก็เลยแบ่งให้พูดเดียว
เออกินคนละถ้วย
ส่วนว่าสาวพรน่ะคนละเฮือนก็เลยแบ่งเป็นพูดหนึ่งเฮากับเอื้อยก็เฮือนเดียวกันคือกันพี่น้องก็แบ่งเป็นพูดหนึ่งสรุปแล้วล่ะสาวพรได้เปรียบ
ไพ่เอาพอ
สาวพรได้เปรียบแฮงเลยพี่น้อง
บ่แม่นหุ่นน้อย
ยัง เออเออ
นี่ตัวน้อยท้องอันนี้ก็ตกใจ
ฮึ
ตัวใหญ่น่ะเก็บแต่ของกับกระตาเบิดในหม้อยังเหลือแต่ตัวน้อย บ่าวหน่อยแบ่ง
เออให้เอื้อยก็ได้ตัวหน่อยเอื้อยสิเอาแมงดากับกระปูน
เอาไปโลดซุมโตนั่นตัวใหญ่นะ
ตายแล้ว
ซุมโตผู้มัน
อันนี้หกโต๊ะเลยนี่เนาะ อันนี้หกโต๊ะทันนะพวกเรา
พอดีปิ้งพี่น้องไอ้ซองไม่หีบเนาะพอดีได้พุ่นละซองไม่หีบ
เอาพูดโต
มันเข้าไปหลายคนแล้วมันได้แบ่ง
ปลาไปทางปูเด้
พอแล้วเอาแล้ว
กันนะ เอ้ย
แม่น
กระปุกอะ
จะเอาอันไปป่นใส่กับแมงดา
แล้วก็ ตักตีนแบ่งกันเอาตัวนี้ก็ได้ข้างหลังอ่ะ
ฮะ อันนี้ให้ตุ้ยเนาะ
เออ
ถือว่ากระตานี่
มันขึ้นไวได้แต่ตัวนี้นะ ตัวนี้มีแต่ปลาเออแต่ตัวนี้เอออะไรอีก เอออะไรให้ตุ้ยตัวนี้ ให้ชุบเพื่อน
ผู้ใดแบ่งบ่เท่าเทียมนี่นะ
ตุ้ยเอาตุ้ยซื้อกระตามัน
จ้ะ
ผู้ใดแบ่งบ่เท่าเทียมนี่
ตัวนี้ออกเอาตัวนี้ออก
เอาตัวนี้เอาอีกขาวอ่ะ
<laughs> จับขึ้นศาลไข่พงเด้
เอาปลาเค็งใส่ซองโต๊ะเหมือน
เจ้าพอดนะซื้อทุกคนบอกมาเบิ่งเนาะตุ้ย เอาตัวเดียวเลยเป็นไง
ให้ก็เอาบ่ให้ก็เอาเพิ่นว่า
อันนี้มั้ง
เอาไว้เลยค่ะ
แต่ความจริงอะสาวขาวในใจอยากได้ซองพี่น้อง
เอาแต่แมงดากับปลาหน่อย
แน่นอน
แน่นอน <laughs> บ่เคยปฏิเสธ